สวัสดีครับ คือวันนี้ไม่ได้มีเทคนิคความรู้หรือว่าประสบการณ์อะไรมาแชร์นะครับ แต่จะบอกว่าพอดีวันนี้ได้คุยกับทาง YouTube Thailand นะฮะ คุยทางไกลเลยจากประเทศสิงคโปร์นะครับ พอดีถ้าใครได้ดูในโพสต์ของชุมชนหรือว่าใน Facebook เนี่ย ผมจะเคยโพสต์ว่าทาง YouTube เนี่ยเขาได้เชิญผม ให้ไปเป็นหนึ่งใน YouTube Contributor ก็คือเป็นผู้ให้ข้อมูล YouTube ก็คือออกมาสอน YouTube นี่แหละนะฮะ ก็ได้เชิญไปแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันทางไกลผ่าน Google Meet นะฮะ แล้วก็ได้คุยถึงรายละเอียดว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ ก็ทางชื่อคุณไมค์นะทาง YouTube Thailand ที่อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาก็ มีสไลด์ให้ดูนู่นนี่นั่นว่า โปรเจกต์นี้มันมีอะไรทำยังไงบ้าง ซึ่งหน้าที่ของ YouTube Contributor ก็คือนั่นแหละคอยออกมาทำคลิปนะทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง YouTube นะโดยที่ทางช่องของผมเนี่ย Beeyond Channel เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับทราบข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่กำลังจะมีในอนาคต คือผมจะได้ทดลองใช้ก่อน แล้วก็จะมีข้อมูลใหม่ๆมาให้ผมเนี่ยศึกษาทำความเข้าใจก่อน แล้วก็ทำคลิปเผยแพร่นะฮะทำคลิปเผยแพร่เพื่อให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เพื่อให้คนไทยนี่แหละได้นำไปใช้ โดยณตอนนี้เนี่ย YouTube Contributor ในประเทศไทย ณตอนนี้นะมีอยู่ 3 คน ซึ่งผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นคนที่ 4 นะฮะ ก็ทั่วโลกตอนนี้นะฮะก็มีประมาณ 100 คนนะประมาณนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ ก็รู้สึกดีใจอย่างมากเลยที่ทาง YouTube เขาได้เลือก Beeyond Channel นะฮะในการเป็น YouTube Contributor ในครั้งนี้นะครับ ก็หลังจากที่ได้พูดคุยกันเนี่ย เสร็จเรื่องงานว่าทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ได้พูดถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่ผมจะได้รับนะฮะที่ว้าวมากๆเลยก็คือผมก็จะมีโอกาสได้พูดคุยกับ YouTube Contributor ทั่วโลกนะฮะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันและกันเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว้าวเช่นเดียวกัน ผมก็จะมีโอกาสได้รับเชิญไปงานรวมเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังเมืองไทย พวกช่องล้าน sub อะไรประมาณนั้นนะฮะก็จะมีโอกาสตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเกียรติอย่างมากเลย ขอบคุณนะฮะที่ทาง YouTube Thailand ไว้ใจเลือก Beeyond Channel นะครับให้มาเผยแพร่นำความรู้มาสอนเกี่ยวกับช่อง YouTube นะฮะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะเป็น1ใน 4 คนนะตอนนี้นะฮะก็ผมจะทำให้ดีที่สุดนะฮะยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ยังไงเราก็จะสู้ไปด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่เนี่ยก็ถ้ามี ปัญหาคำถามอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคหรือว่าจะเป็นเรื่องของกำลังใจเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะก็สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็ยังไงผมก็ยินดีที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะยังไงเราก็เดินหน้าก้าวไปด้วยกันนะฮะ